สวัสดีนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ถึงอีพวกที่ตอแหลสารแหนเสือกนะคะเสือกตอแหล ตอแหลนะคะโง่และตอแหลบอกบัตรนี่โชว์จังเลยเขาไม่ใช้อีควายควายล้วนๆไม่มีปัวงัวปนเลยพวกมึงนี่โง่โง่โง่แล้วยังอวดฉลาดนี่คือบัตรประชาชนประจำตัวอีส้นตีนไปติดต่อเฮียอะไรก็ต้องใช้บัตรนี้ทั้งนั้นแหละต้องใช้ตลอดเวลาและที่สำคัญเนี่ย ดูสัญชาติหน่อยนะคะ สัญชาติสวีเดนค่ะนะคะ ลักษณะการเขียนเนี่ยแบบอุ้ยเขาไม่ใช้แล้วล่ะบัตรอย่างเงี้ย นั่นมึงนะแล้วมึงอยู่ประเทศไทยน่ะกูว่าการพูดการโพสต์แบบนี้นะ น่าจะเป็นอีมดยานีธง17หรือไม่งั้นก็อีโซอี้อรุณศรีชัยชาติหมาขี้เลื้อนในอเมริกาลา ที่อยู่ในสลัมอเมริกาบ้านนึงอยู่5-6 ครอบครัวนะอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่พวกมึงหรอกหรือ ที่ผลักดันกูเหลือเกินจนกูต้องได้สัญชาติก่อนเวลาอันควรเนี่ยแทนที่กูนี่นะจะต้องมาอยู่สวีเดนก่อนเป็นเรื่องเป็นราวกูถึงจะได้ กลายเป็นว่ากูได้ก่อนเวลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย nationality สวีเดนนะ แล้วเป็นไงคะสวีเดนนะเดี๋ยวนี้ power passport เขาอันดับที่2ของโลกขึ้นไปแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ โถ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 อีควาย ก็ไม่ใช่พวกมึงเนี่ยนะสารแหน่ โชว์โน่นโชว์นี่หรือว่ากูนะเนี่ยความจริงบัตรเนี่ยกูก็ยังไม่ไปทำหรอกนะก็อีปุ๋ยไม่ใช่เหรออีปุ๋ยดัตติกาทีเน่อีมาเฟียโหนเจ้าหาแดกกลุ่มแก๊งเดียวกับพวกมึงอะที่หาแดกด้วยการโหนเจ้าเนี่ยอีสัตว์ โหนเจ้าหาแดกขายโน่นขายนี่รับเงินบริจาคอีมดยาศินีธง17นี่นะมึงเป็นคนถือเงินนะเงินวันพ่อนะมึงผิดเต็มเต็มมาตรา112ถ้ามีคนแจ้งมึงตายกูบอกใครนี่มึงตายเหี้ย มีเจ้าตรงไหนอีนี่ไปแต่เพื่ออะไรคะหาแดกค่ะแล้วก็โชว์ power เดี๋ยวกูถามเรื่องหนึ่งอียานีธง17ไปถึงไหนละคะเรื่องแจ้งความจับกูเนี่ยแล้วก็จับพวกคนหลายๆคนมึงแจ้งความเท็จเนี่ยกูนะเวทนาตำรวจจริงๆเลยเนี่ย กูนะสงสารตำรวจสงสารกรมตำรวจสงสารสน.หัวหมากเนี่ย ที่จะต้อง เป็นจิ้งหรีดให้มึงปั่นเล่นในอีสัตว์ เห็นเขาเป็นจิ้งหรีดเห็นเขาโง่นะไปแจ้งความเท็จเพื่อให้เขายกกำลังไปล้อมบ้านกูทำอย่างกับบ้านกูเนี่ยโอ้โห เป็นไงล่ะรีบปล่อยไม่แทบไม่ทันเลยอ่ะขนทั้งคอมขนทั้งอะไรไป เสร็จแล้วโอละพ่อค่ะ กูก็เวทนาตำรวจตำรวจเขาก็ของขึ้นนะกูพูดกันตรงๆล่ะนะก็มึงไปหลอกมึงไปต้มตำรวจซะขนาดนั้นน่ะ อียานีเอ้ยมึงเป็นทนายจริงหรือเปล่าเนี่ยถ้ามึงเป็นทนายจริงนะมึงคงไม่โง่ขนาดไปหลอกตำรวจแล้วมึงก็รู้ว่าถ้าตำรวจเนี่ยเขาแค้นนะเขาแค้นฝังหุ่นนะมึง แต่เขาเงียบๆเขาไม่พูดแค่นั้นแหละอีสัตว์ขยันจังเรื่องปั่นหัวเขาเนี่ยเพื่อจะโชว์ก้ามดากดิฉันจะเรียกว่าโชว์ก้ามดากนะคะโอ้โหกูนี่มี power แจ้งความน่ะใครก็แจ้งได้นะแจ้งได้ทั้งนั้นแหละ ร้อยเวรก็มันมีหน้าที่บันทึกประจำวันไป แต่กูถามหน่อยมึงไปแจ้งความเท็จเนี่ย กูน่ะสงสารทั้งร้อยเวร สงสารทั้งต้องยกกำลังไปบ้านกูบ้าน คือไปแจ้งความเท็จใส่ความลูกดิฉันนะคะ สังคมฟังไว้นะคะอียานีธง17นี่แหละค่ะชื่ออีมดนี่นะคะโหนเจ้านะคะอยากดังอยากเด่นอยากดังนะคะหาแดกด้วยนี่จะบอกให้นะคะมันผิดมาตรา112นี่แน่นอนและชัดเจนเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่ามันมีคลิปเสียงของอีปุ๋ยนี่แหละค่ะที่ล่าเงินอะคือจิกเลยจิกเลยหัวละ60ยูโรจิกเลยค่ะแล้วไม่รู้ได้ไปกี่พันกี่แสนยู คนกูไม่รู้ <coughs> แล้วคนไหนนะคะไม่ให้มันตามล่าเขาแบบแก๊งมาเฟียอีนี่ถ้าเกิดนั่นก็คงจะเป็นแบบรับจ้างทวงหนี้อะนะถ้าเกิด กูละเพียจิต กูสงสารตำรวจนะแล้วก็ออกมาบอกกรมตำรวจด้วยนะคะว่าอียานีธง17นะคุณต้องมีมาตรการจัดการกับมันนะคะคุณขืนปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยมันก็เห็นคุณเป็นตัวตลกกันเป็นจิ้งหรีดให้คุณปั่นพวกคุณเล่น บอกตรงเลยค่ะ <coughs> สงสารตำรวจมากๆเลยนะคะสงสารมากๆกับการที่คุณไปบ้านเนี่ย ทั้งไปรับแล้วก็ต้องมาส่งโอ้โหงานมันเยอะอะค่ะแทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็มาโดนอีเหี้ยเนี่ยอียานีธง17หรืออีมดเนี่ยหลอกพวกคุณ ทำอะไรสักอย่างเถอะค่ะอย่าให้ประชาชนอย่างมันใช้พวกคุณเป็นเครื่องมือเลยค่ะ กรมตำรวจขา <coughs> เห็นไหมคะเนี่ย พวกมันกลางถึงเมืองนอกอะค่ะกลางเล่นงานดิฉันจน ทางสหภาพ EU เนี่ยต้องออกมากางปีกปกป้องคืออีเหี้ยพวกนี้มันระดมพลได้ค่ะโดยอ้างเอาชื่อในหลวงรักในหลวงเป็นไงคะ โดนหลอกกันทั้งประเทศเป็นไงคะอีเพนล้มเจ้าอีเพนหมิ่นเจ้าหาสักหลักฐานสักชิ้นได้ไหมอะ ก็กูไม่มีนกูพูดแค่ว่าในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกประชาชนไม่มีสวัสดิการประชาชนต้องพอเพียงตำรวจก็เหมือนกันนะคะ ดิฉันพูดเรื่องนี้ถ้าจะมาจับนะก็จับไปเถอะค่ะยินดีให้จับแต่ก่อนที่ได้จับดิฉันนะคะช่วยไปจับนิตยสารฟอบกับกินเน็ตบุ๊กโชว์ดิฉันหน่อยนะคะเพราะเรื่องในหลวงรวยอันดับหนึ่งของโลกแต่ประชาชนไม่มีสวัสดิการตำรวจเงินเดือนแสนจะน้อยนิดจะไปเที่ยวเมืองนอกแต่ละทีนะต้องให้พี่ให้น้องออกให้ ไม่มีหรอกค่ะที่จะเก็บเงินเดือนไปเองได้นี่ที่เมืองนอกนี่นะคะแค่กวาดถนนแค่ล้างส้วมเนี่ยก็มีปัญญาไปเที่ยวต่างประเทศได้ทุกปีทุกปีตำรวจไทยมีปัญญาไหมคะดิฉันไม่ได้ว่านะไม่ได้แกล้งว่าไม่ได้ว่าแกล้งกระทบนะคะ นี่เรื่องจริง กดขี่แรงงานค่ารายได้ทุกสิ่งทุกอย่างของประชาชนคนไทย ยันกดขี่ อาชีพตำรวจที่มีความเสี่ยงสูงมากบอกได้เลยว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้ด่าตำรวจนะสงสารตำรวจตำรวจเป็นอาชีพที่เสี่ยงชีวิตที่สุด มีโอกาสตายได้มากที่สุด ขนาดตำรวจจราจรยังโดนรถชนคิดเอาแค่นี้กันแล้วกัน เฮ้ยบอกตรงนะสงสารตำรวจค่ะ สงสารมากๆ พอแล้วก็มีอย่างนี้ด้วยนะคะไม่จ่ายเงินเดือนให้คนตายหลังจากที่ปูบำเหน็จเรียบร้อยแล้วก็แค่นั้นคุณอย่าลืมนะคะว่าการศึกษาของเด็กแต่ละคนของลูกพวกคุณแต่ละคนนะเท่าไหร่เนี่ยที่นี่เขามีสวัสดิการนะแม่ม่ายเนี่ยกับลูกที่ไม่มีพ่อเนี่ยอู้เงินเดือนมากกับผู้พันที่ไอ้นั่นอะ พันโทประเทศไทยอีกค่ะนี่เรื่องจริงนะมาสืบเองได้ เดี๋ยวจะหาว่าตอแหล ประเทศไทยเหรอกดขี่แม้กระทั่งแรงงานตำรวจนั่นแหละค่าแรงก็ไม่พอเที่ยวเมืองนอกหรอก ไปดูไม่ต้องไปดูถึงยุโรปไปดูข้างๆกันละกันดูสิงคโปร์นั่นแหละเงินเดือนขั้นต่ำ 3,000 เหรียญ คนประเทศเขา 3,000 เหรียญสิงคโปร์ดอลลาร์ไปดูไปคิดเองว่าเท่าไหร่แท็กซี่มีปัญญามาเที่ยวประเทศไทยก็แล้วกันค่ะ พวกคุณทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยพ่อแม่ส่งเองแท้ๆ ที่อื่นรัฐบาลเขาส่งหมดเอางบรัฐบาลมาส่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งคุณเป็นอะไรไปใครจะมาส่งลูกคุณถ้าไม่มีสวัสดิการประชาชนสวัสดิการประชาชนนี่ถ้าเกิดคุณเป็นอะไรไปคุณไม่ต้องมานั่งห่วงแถมเงินเดือนคุณก็ได้เยอะด้วยประเทศไทยนะคะรวยได้แค่ในหลวงพระองค์เดียวเท่านั้นแหละค่ะคนอื่นห้าม รู้ไม่จริง และแหมมีการอย่างนี้ด้วยนะคะจบมาต้องดื่มน้ำสาบานให้จงรักภักดีเหมือนกับให้อิฟเลยว่ามึงจะไม่มีการทรยศกับกูอย่างนั้นอย่างนี้ประมาณนั้นนะที่ต่างประเทศเขาไม่มีนะคะผัวดิฉันเป็นทหารค่ะ สามี Wanpen เป็นทหารเก่านะคะ ดิฉันถามหมดค่ะมีไหมคะจบมามีอย่างนั้นอย่างนี้ดื่มน้ำสาบานไม่มีค่ะนะคะ นี่ระบบนี้นี่เอ้ยเพียจิตนะคะเอางี้ก็แล้วกัน ดิฉันฝากเรื่องอียานีธง17ไว้หน่อยกันแล้วกันนะคะอีสัตว์นี่โอ้โหละลานดิฉันนะคะเอาไปถึงบ้านผัวเก่าดิฉันนี่คนมันเลิกกัน20กว่าปีเนี่ยมึงไปละลานเขาเนี่ยมึงก็ผิดแค่ผิดก็ผิดแล้วแล้วยิ่งตำรวจไปทำตามมันอ่ะเหมือนหมากรุกที่มันดันให้เดินเนี่ยมันจะจุกหัวตรงไหนเดินไปตรงนั้นจุกหัวตรงนี้เดินไปที่สงสารตำรวจค่ะที่ต้องมาสิ้นศักดิ์ศรีเพราะอีกคนกะลีบ้านกะลีเมืองโหงในหลวงอย่างนี้แหละค่ะสวัสดีนะคะแค่นี้อีปุ๋ยกูรอดูสัญชาติ อีแก๊งนี้แก๊งโหนเจ้าต้องเอาทุกตัวค่ะเดี๋ยวต้องไล่ๆเอานะคะอีปุ๋ยยาไอ้นัตติกาทีเน่ที่ออกมาด่าป้ามะพร้าวดังข้ามคืนนั่นน่ะเมื่อไหร่มึงจะโชว์สัญชาติเยอรมันให้กูดูพาสปอร์ตนะกูไม่เชื่อหรอกมึงโชว์ของลูกมึงแน่จริงโชว์ข้างในสิที่มันมีรูปมึงเนี่ยกูและบัตรที่มึงมาโชว์นะโอ้โชว์แค่รูปนี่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 ที่สำคัญนี่ตรงนี้เนี่ยสัญชาตินี่ ของกูนี่สัญชาติสวีเดนเลยนี่เห็นไหม เห็นยัง เออ แค่นี้นะ รอดูอยู่ กูทัว มึงอยู่เป็นสิบสิบปีแล้วมึงยังไม่ได้นี่กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะเอางี้ก็แล้วกัน กูก็ขอบใจพวกมึงแล้วกันที่โง่นะดักดานกันอย่างเงี้ย เฮ้ยเหนื่อย พูดยังไงก็สงสารตำรวจก็แล้วกันนะคะโดนพวกมันปั่นหัวคุณก็ต้องหาทางจัดการที่ว่าคนมันปั่นหัวมันก็ไปนั่งหัวเราะเยาะคุณ มันให้คุณทำอะไรเหมือนกับว่า พูดตรงๆนะใช้พวกคุณใช้ฟรีอ่ะให้มันจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปบ้านดิฉันนะมันยังต้องจ่ายเงินเป็นหมื่นเลยนะถ้าไปกันยกไปเป็นคำเป็นสิบสิบคนอย่างนั้นนะตำรวจนี่ใช้ฟรีแค่แบบมาจ้างความเท็จแค่นี้เหรอเฮ้ย ศักดิ์ศรีตำรวจไปไหนกันหมดเนี่ย